สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมาสอนวิธีการให้ข้าวหมานะครับ สอนให้เขานำ ให้เขาฮู้นะครับ นี่คือข้าว ปั้นข้าวนะครับ เบิ่งครับ เขาขอกินครับ เอาโซโล หวัดดีครับก่อนเร็วๆ หวัดดีครับ สวยๆ สวยๆ ครับ ชอปเปอร์ สวยๆ สวยๆ ก่อน สวยๆ ก่อนครับ ไม่ใช่ สวยๆ ครับ เออ โซโล มาแล้วลูกมา เร็ว สวัสดีครับ ไม่ใช่ สวัสดีสวยๆ ก่อน สวยๆ ครับ สวยๆ ครับ ไม่ใช่ โซโล สวยๆ ลูก สวยๆ ครับ เร็วๆ ครับ เออ